วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คนเหงาที่รักงานค่ะ
เออ
พี่ป้องณวัฒน์คุณผู้ชมใช้คำว่าคนเหงาเฮียดูอยู่ไม่น่าโกรธเนาะ
ครับ เออ
เออนี่ค่ะหนุ่มคนนี้แต่ว่าที่บอกว่ารักงานเพราะอะไรตอนนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่องทำงานเจ็ดวันนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่น่ามีเวลาเหงาละมั้ง
เออก็ทำงานอย่างเดียวเนาะ
เออ
เออแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะที่แน่ๆเลยละครสองเรื่องนี้เป็นสองแนวด้วยหนึ่งในนั้นครับคือละครเรื่องนี้ครับ วี ไอ พี รักซ่อนชู้
โอ้โหชื่อเรื่อง
โอ้โห แค่ชื่อเรื่องก็แซบแล้วครับแล้วก็เป็นการร่วมมือกันนะฮะของกลุ่มบริษัท The One Enterprise นะครับกับบริษัทครับ เอส บี เอส Content Hub นั่นเองฮะซึ่งเป็นบริษัทครับผู้นำธุรกิจสถานีวิทยุและโทรทัศน์ช่อง เอส บี เอส ครับผู้เผยแพร่คอนเทนต์รายใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้นั่นเองฮะ
ใช่ค่ะเขาร่วมกันผลิตละครเรื่องนี้นะคุณผู้ชมโดยมีพี่ป้องค่ะประกบกับปุ๊กลุกนะคะแล้วก็นักแสดงอีกเยอะมากๆถามพี่ป้องอย่างนี้ดีกว่าทำงานเจ็ดวันแบบนี้มีล้าบ้างหรือเปล่าแล้วให้เวลากับตัวเองและหัวใจบ้างไหมอะจ๊ะ
อะไรที่มีจังหวะดีๆอะไรดีเราก็รีบทำไปก่อนแล้วบทมันก็ดีน่าสนใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็อยากทำเพราะว่าผมยังยังรู้สึกว่าเวลาตื่นเช้าไปกองถ่ายเนี่ยยังรู้สึกสนุกบางทีถ่ายละครเสร็จเลิกกองกลับบ้านจะกลับบ้านกันลองอยู่บ้านสักสองสามวันดิเบื่อแล้วอยากอยากไปกองแล้วอะไรเงี้ยครับ เหงาไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ก็มีคนทำนู่นทำนี่เยอะแล้วผมผมผมอยู่บ้านกับพ่อแม่กับพี่สาวมันใกล้ๆกันมันเดินถึงกันได้หมดก็มีหลานๆวิ่งอะไรก็ไม่เหงาอยู่กับหมาก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่เหงาเราก็ไม่อยากมีคือมีได้มีก็ดีอะไรเงี้ยครับแต่บางทีที่บอกก็ต้องแบบ ใจตรงกันด้วยนะเรารักกันเรารักไม่ใช่เราไปรักเขาเขามารักเราอะไรเงี้ยว่าคนที่แบบจะหาที่มันใจตรงกันมันก็ไม่ได้ง่ายครับถ้ามีก็ก็อยากให้มันยืนยาวยั่งยืนอะไรอย่างงี้คือไม่ได้แบบหมดวัยมาแล้วรักเลิกเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แย่แล้วโสดโสด ไม่ค่อยสนิท
เย
เนี่ยเนี่ยก็เฮียเป็นซะอย่างเงี้ยคืออยากหาคนที่เขารักเราเรารักเขาใจตรงกันแต่พอถามว่าโสดไหมก็ก็โสดแต่ก็ไม่สนิทเนี่ย
้ ก็ ครับ เออเออ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเฮียเขาก็เป็นคนตรงๆเพราะฉะนั้นก็ชอบผู้ชายเปิดเผยก็ติดต่อได้
<laughs> โอ้ยพูดอย่างนี้นี่คือ ดี เอ็ม แตกเลยนะคะใน ไอจี
โอ้ก็ก็ลองดูลอง ดี เอ็ม หาเฮียดูเฮียเฮียก็เฮียก็ได้
เออ เฮียก็เปิดใจ
เฮียก็อยากเปิดใจอยากเจอคนที่ใช่และคลิกกันนั่นแหละอืม
โอเคเป็นกำลังใจให้เฮียนะคะเฮียจะได้ไม่เหงาแล้ว
ครับผม โอเค